กลับไป จะกระทืบแม่งขี้ท่วมหลังตีน
พึง
7 เดือนแล้วนะ
เราล้อเล่นเราแค่อยากจะแต่งงานกับพึงอ่ะ
โอ๊ย มันก็แบบว่า
ทำไมอ่ะ
มันเป็นความสุข มันบอกเลยว่าคุณพ่อคุณแม่ รอการแต่งงานของลูกสาวคนนี้ อยากแต่งงานจริงป่ะ
พี่อยากแต่งงานนะพึง
แล้ว ผู้ชายกับผู้หญิงอะ
จ้ะ
เวลาเขาแต่งงานกันเขา ทำยังไงกันนะ
พอเขาแต่งงานเขาทำยังไงนะพี่จ๋าใช่ไหมพี่ก็อุ้มการดาอุ้มการดาไปไว้บนเตียง
ไปไว้บนเตียงแล้วทำอย่างไรล่ะพี่จ้า
พี่ก็ถอดเสื้อผ้าแล้วทำท่าปิดไฟ
พอปิดไฟแล้วทำอย่างไรแล้วพี่จ้า
พี่ก็จูบการดาแล้วทำท่าเปิดไฟ
มึงจะเปิดทำที่อะไร
ทำไมล่ะ
มึงเปิดทำไม
มันต้องเปิดดิ
เปิดมาแล้วมึงเห็นหน้ากูมึงก็ไม่มีอารมณ์ มึงจะเปิดทำไมกูถามจริง อย่างเงี้ยกูก็อดเอาอะสิ
เฮ้ยเอาอะไร
เอาอกเอาใจไง แหมจะเปิดจะปิดจะปิดจะเปิดชิบหายไปอยู่ตายซะ
เรื่องกูอีกอดก็ไม่ได้ <laughs> อย่างอนเลยพึง
เออ
นี่ ลำแพนน่ะท้องแล้วนะท้องแล้วลำแพนน่ะ
ค่อยๆเดิน โอ้โห
เราก็ผู้ชายทั้งคู่ ทำไมเธอไม่ท้องบ้างล่ะ
ทำไมพูดไงเราเขาเป็นผู้หญิง
ระวังนะจ๊ะ
เอาเป็นผู้หญิงเหรอในเรื่อง
อยู่ กันมา ได้7 เดือน ทำไมมันเหมือน7 วัน เราผัวเมียนัวเนียกัน ทุกคืนวัน หวานชื่น
พระ
ตกใจหมดเลย
ร้องดังๆเลยพึ่ง
มึงหันพระมาลงกูทำไม
พี่ทวน
ฮะ
ไปเช่าหุ่นพยนต์มาตั้งแต่เมื่อไหร่
ใช่ ลำพึงไงอยู่กันมาตั้ง7 เดือนแล้วไม่คุ้นชินบ้างเหรอ
อ๋อเหรอ
น่าจะชินได้แล้วเจอกันทุกวัน
นึกว่าหุ่นพยนต์
โอ้ เจ้าสาว ลำเพน เหมือนอยู่ในแดน
มีลูกแล้ว
วิมาน มีผัวดี ทุกด้าน ชีวิตสำราญร้องรื่น